รีวิว lego จีนที่เป็นค่าย ก็รู้มันเป็นค่ายดังครับ เขาปิดเซ็นเซอร์ก็คือ ง่ายๆผมว่าให้มันค่ายอะไรที่ดังที่แบบ ผมรู้จักค่ายเนี้ย คือแบบมันเป็นค่ายแบบค่าย lego จีนค่ายเนี้ยมันแบบมันชื่อค่าย lele แหละ แต่มันไม่ได้ก๊อปอะไรขนาดนั้นหรอกผมรู้ เพราะว่า คือบางตัวมันก็ไม่ค่อยเหมือนนั้นแท้นะผมคิดเดานะ แต่ผมว่าเหมือนหมดแหละ เหมือนเนี่ย ไม่ใช่ดิแล้วหน้าบางตัวก็เหมือนแค่นั้นเนี่ยขอพูดช้าๆหน่อยนะ เช่นตัวเนี้ย ไอ้ อะไรวะ Black Widow ไอเนี้ย Black Widow คือหน้าในภาพในกล่องมันจะดูตัวใหญ่ใช่ไหมแต่เนี้ยมันดูเล็ก มันดูหน้าเล็กอะ ก็เหมือนกัปตันเอ้ยกล่อง ไอ้กัปตันอเมริกา วันนี้ผมอาจจะแบบไม่ได้ unbox แกะกล่องนะผมจะให้ดู เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเวลาไปเยอะเกินไง เพราะว่าผมจะทำให้คลิปมัน เร็วแต่ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะ ไม่ได้รีบขนาดนั้นนะ ไม่ได้แบบรีบแบบประมาณ1 นาทีนะ ผมทำให้คลิปมันเข้าใจอะแบบผมจะบอกให้เข้าใจเลยอะแบบ ผมจะพูดให้เข้าใจ เป็นอะไรเกี่ยวกับของเล่นอะนะคือง่ายๆคือผมจะแบบ พูดรายละเอียดให้เข้าใจไง แบบรายละเอียดกล่องจะได้มีเวลาแบบพูดรายละเอียดกล่องไงจะได้ไม่ต้องแกะกล่อง เยอะเวลาพูดรายละเอียดเวลาแกะกล่องของผมคิดว่ารู้สึกว่าการพูด การแกะกล่องมันจะทำสำหรับผมนะ มัน ถ้าเกิดผมจะรีวิวแบบเนี้ย ถ้าผมอาจจะแบบไม่รู้ว่าถ้าเกิดผมพูดไปจะมีเกิดอะไรขึ้นแต่ผมไม่คิดว่าจะไม่มีคนดูเยอะหรอกคลิปเนี้ยแต่ไม่ได้เป็นงั้นแหละ ก็คือผมคิดว่า ถ้าเกิดรีวิวปกติอะคือแกะกล่องได้คือการแกะกล่องมันเป็นการรีวิวแบบหนึ่งอะคือมันต้องมี องค์ประกอบคนเนี้ยครบ การแกะกล่องก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งแต่ผมจะรีวิวแบบ รีวิวปกติแบบแกะกล่องแล้วอะอะไรประมาณเนี้ย คือผมจะไม่รีวิวแกะกล่องนะแบบผมก็แค่แบบผมจะอยากแบบรีวิวแบบ แค่ตัว figure ผมไม่อยากรีวิวแบบ การแกะกล่องไงแต่ผมจะรีวิวกล่องด้วย <laughs> ไม่รู้พูดไงไม่รู้ว่าผมพูดอะไรไปนะกูเข้าใจไหมเอาง่ายๆคือผมจะรีวิวแค่ผมไม่แกะกล่องนะอ่ะต่อเลยเข้าเรื่องนี่ไอผมจะรีวิวตัวไหนตัวแรกดีวะ อ่ะเอา Doctor Strange ก็ได้เพราะ Doctor Strange ก็ได้เพราะว่า ตัวเนี้ย มันขาดไปตอนแรกไอตัวที่มันใส่อ่ะมันขาดแล้วผมก็เลยทำให้ มันแบบเหมือน ในเนี้ยแต่มันไม่ค่อยเหมือนนะเพราะว่าตัวเนี้ยในเนี้ย มันกว้างกว่าเนี้ยผมตัดไปอะไรเพราะว่าตอนมันขาดเนี่ยถ้าเกิดใส่ไปมันจะดูแบบแปลกๆอ่ะผมไม่มีรูปนะเพราะว่า ก็คือมันก็เหมือนแหละแค่นี้ก็เหมือนแล้วนะก็คือตัวเนี้ยมันขาดไอตัวที่ตัวใส่อ่ะตัววงกลมอ่ะ ค่ะแล้วรายละเอียดคือรายละเอียดกล่องก็จะเขียนคำว่า ไม่อยากพูดแหละอ่ะพูดแล้วเพราะค่ายเนี้ยมันดังอะแต่มันไม่ได้ก๊อปอะไรขนาดนั้นหรอก คือมันเขียนชื่อว่า ไม่เอาอะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวรู้สึกว่าอ่ะ lele ก็ได้ อ่ะ lego จีนแหละเอาง่ายๆ lego จีน lele แล้วก็ข้างหลังจะมีรูปไอรอนแมน แบล็กวิโดว์สไปเดอร์แมนมีเขาว่าเอเวนเจอร์เนี่ย กัปตันอเมริกาอันนี้ไม่รู้จักนะสองตัวเนี้ย ธานอสแล้วก็ด็อกเตอร์สเตรนจ์ผมไม่ได้ดูมันอะผมจำไม่ได้แล้วเพราะผม ไม่ได้ดูมานานแล้วผมดูตอนที่ผมดูหนังอะผมจำไม่ค่อยได้อะว่ามันชื่ออะไรอะผมไม่รู้จักผมไม่ได้ อะไรวะผมลืมชื่ออะเขาจะผมแบบมันนานแล้วไงผมก็ลืมชื่อไงผมก็เลยลืมชื่ออะก็รายละเอียดก็จะแบบ ประมาณตัวก็แบบสวยจริงๆผมว่าผมชอบนะค่ายเนี้ยผมว่าเขาทำดีนะ มันไม่ได้ก๊อปเกินไปอะแบบไอ้ค่ายนั้นอะ ไอ้ค่ายมันโดนที่โดน lego ฟ้องไปอะมันไม่ได้ทำเหมือนขนาดนั้นนะ เดี๋ยวอันวันนึงอาจจะโดนฟ้องก็ได้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ต่อตัวต่อไปเอ้ยลืมบอกรายละเอียดบางอย่างก็จะมีรูปเนี่ยมันจะมีแบบรูปตรงนี้ข้างบนเนี่ย ก็กล่องก็จะเป็นแบบ เปิดได้นะจริงๆมันมีถุงด้วยแหละมันมีแบบชอบมีของ มันมีของเกินอะ เนี่ยของเกินอะ อ่ะ ใครก็รู้แหละว่า lego จีนบางตัวก็ของเกินนะแล้วก็มีของไม่ครบ นี่ผมจะเป็นของเกินมันจะมีคำว่า6บวกเนี่ย6พัด ก็จะแบบเป็นเลขนะแล้วก็ภาษาจีน แล้วก็เป็นแบบเด็ก ไม่แบบ make in China แล้วก็ คำเตือนอะไรประมาณนี้แล้วก็ไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่า3ขวบเล่นนะก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็นี่ก็จะเป็นไอรอนแมนตัวต่อไปเนี่ย จริงๆอ่ะผมจะเนี่ย จะเปิดหน้ากากได้ จะมี part แหละจริงๆอ่ะผมจะเอาไว้สะสมผมมาแล้วจริงๆผมอยากเอาไว้สะสมแหละแต่ผมก็อยากเอาไว้เล่นบ้างนะมันชอบผมชอบเล่น Minifigure นะแต่ผมก็ไม่ได้อยากเอาตัวต่อไปเล่นอ่ะอันเนี้ยผมชอบแบบเซต จริงๆอยากให้งานแท้ทำจริงๆแบบอยากให้งานแท้ทำเป็นกล่องแต่ไม่เป็นไรหรอกงานแท้ก็มีแบบถุง แท้ก็จะแบบเป็นแบบถุงงานจริงก็เป็นแบบกล่อง แต่ก็กล่องมันจะเละ ไม่รู้อะ อันนี้เอ้ยลืมบอกอะไรบางอย่างรายละเอียด ก็ ผมชอบลืมบอกว่าเอ๊ะทำไมอ้าวผมเพิ่งเห็นเนี่ยผมลืมมองตรงเนี้ย เนี่ยสามมันก็มี ไม่ให้คำว่าเด็ก3คนเล่นเด็ก3ขวบเล่นนะก็เนี้ยก็จะเป็นไอรอนแมน ผมจะเหมารีวิวแบบรวมๆเลยเพราะว่าคลิปจะ ยาวไปอ่ะ นี่เป็นสไปเดอร์แมน กล่องหมดทั้งหมดเนี่ย มันก็หมดเลยไอ้ ก็จะมีคำว่า เนี่ยก็จะมีพวกเนี่ย ไอรอนแมนแบล็ควิโดว์เหมือนกันหมดเลยอะทั้งหมดอะเหมือนกันหมดเลยรูปมีรูปเหมือนกันหมดเลย ก็ผมจะรีวิวตัดผมจะแบบกล่องเนี่ยเหมือนกันหมดติดที่ว่าเป็นรูป ตัวที่ได้อะเนี่ยสมมติเนี่ยอันเนี้ยแบล็ควิโดว์ก็จะได้แบล็ควิโดว์เนี่ยสไปเดอร์แมนก็จะได้สไปเดอร์แมนแต่ข้างหลังมันเป็นหมดเลยรูปข้างหลังยกเว้นแต่รูปข้างหน้าที่เป็นตัวที่เราจะได้นะ ผมจะ ผมข้ามมันเลยเพราะว่าถ้ารีวิวเนี่ยมันจะนานแต่จริงๆอะผมรีวิวนานได้แหละแต่ผมก็คิดว่า เดี๋ยวมันจะค้างไงเครื่องตัดต่อตอนนี้ผมยังไม่มี ทุนพอนะแต่ก็ผมพยายามทำไว้ดีที่สุดนะฮะ แล้วก็ เนี่ย อะไรวะเนี่ยทานอสเนี่ยผมว่าผมชอบทานอสที่สุดนะในพวกและสามไอพวกในพวกในที่สุดในที่ผมซื้อมาเนี่ยทานอสก็จะมีแบบ นี่ถุงมือนะ ผมขอรีวิวรายละเอียด figure ดีกว่านะเพราะรายละเอียดกล่องก็เหมือนกันติดที่ว่าปกข้างหน้านะ จะเหมือนกันหมดเลย นะให้ดูเลย นะให้เนี่ย เหมือนกันหมดเลย แทบมันก็เอากล่องเดียวแหละเอาง่ายๆ คือทุกกล่องมันก็เหมือนกันเลยแบบ เนี่ยมันก็หมด จะมีคำว่า lele เป็น lego จีนค่ายนี้ของตัวแรกเลยนะ lele เนี่ย จริงๆผมอยากได้ lele นะ ไม่ได้อยากได้แบบ จริงๆผมอยากได้ lego เหมือนกันแหละ แต่มันแพงไงมันก็มีตัวถูกอะ หรือรายละเอียด figure เทียนอทานอสเนี่ยสีก็จะแบบเงาเพราะว่าเคลือบสีไงแล้วก็จะเป็นหน้าก็จะแบบเป็นหน้าโกรธนะ แล้วก็กัปตันอเมริกาจะมีสองหน้าหน้านี้ กับ แป๊บนึงนะออกยากว่ะ เดี๋ยว คลิปนี้เนี่ยหน้าเนี่ยหน้าปกตินะ แล้วนะโฟกัสก่อนไอ้ห่าเอ้ย เนี่ยหน้าปกติเนี่ย ก็จะเป็นหน้าปกตินะ เอาถ้าทำ นี่ไงแต่สมผมมันเหมือนของโอเว่นใน Jurassic World เลย ไอตัวที่มีสองหน้าคือไอตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยมีสองหน้าตัวอะไรไม่รู้นะจำไม่ได้ เอ้ยโถ่เอ้ย เสียเวลาเพราะ ผมไม่มีที่ตั้งโทรศัพท์ไง นี่ไงหน้าสองไอหน้ายิ้มเนี่ย หน้ายิ้ม เนี่ยหน้ายิ้มตอน หน้ายิ้มก็จะแบบ ใส่ได้เหมือนกัน ใส่ได้เหมือนกันนะ แบ็ควิโดว์เนี่ยน่าจะมีสองหน้า เดานะเนี่ยหน้าโกรธ หน้าโกรธ <laughs> หน้าโกรธ หน้าโกรธ แล้วก็สไปเดอร์แมนมีแค่หน้าเดียวนะ เพราะว่ามันเป็นใส่หน้ากากไอเนี้ย มีสองหน้าแน่นอน โทนี่สตาร์ค ไอรอนแมน ก็ประมาณนี้แหละ หัวโล้นๆหน่อย ไอหน้าที่แบบผมเอาไว้ใส่อะมันคือหน้าที่อยู่ใน หมวกไอรอนแมนเกราะไอรอนแมนแหละเออง่ายๆหมวก อันนี้ด็อกเตอร์สเตนน่าจะมีสองหน้าแหละจำไม่ได้ เมื่อกี้ที่แกะมาจำไม่ได้ เอาผมออกยังไงวะ เฮ้ย เนี่ย ไอห่าเอ้ย ออกหมดเลยแป๊บนึงนะ เนี่ย หน้าเนี้ย ที่แบบ อันนี้คือตัวทั่วไปคือเนี่ย ของที่แถมมาเนี่ย part เป็นแบบพวกพลังนะ นี่ก็จะเป็นแบบพลังของไอรอนแมนเนี่ย สีฟ้า แล้วก็ไอรอนแมนเป็นแบบใยเนี่ยใยเนี่ย จริงๆมันแบบอันนี้มันก็เป็นแบบตัวขาแมงมุมที่เป็นแบบเกราะนะคล้ายๆ Iron Spider มา Iron Spider อันนี้ก็จะแบบดาบ อะไรสักอย่างเนี่ย เป็นดาบคล้ายๆดาบอะไรนะ lightsaber เหี้ย อันนี้เป็นขวานนะ ไม่รู้ใช่ไหม น่าจะเป็นขวานแหละดาบขวานแหละอันนี้เป็นปืนปัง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  ปัง อันนี้ โอ้ เป็นตัวอะไรไม่รู้นะ แต่เป็นน่าจะเป็นตัวที่แบบเป็นสมุนของธานอสอะตัวเนี้ยเป็นสมุนเป็นลูกสมุนของธานอส อันนี้เป็นธานอสสีม่วง ก็ ผม แค่นี้แหละครับ ก็ <laughs> รวมตัวกันเลยพวกผมเองรวมตัวกันรวมตัวกัน สำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อน เมื่อกี้ผมเผลอหยุดคลิป เมื่อกี้ผมเผลอ stop คลิป ไม่ใช่ดิ เมื่อกี้ผมเผลอ หยุดกด นี่หยุดวิดีโอเลยอะไม่ได้หยุดคลิป หยุดวิดีโอเลยอะ ก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ปังปังปังจบ